สวัสดีครับ วันนี้ตลาดหุ้นเอเชียคึกคักกันตั้งแต่เช้า เพราะมีสองข่าวใหญ่ที่ต้องพูดถึงครับ ข่าวแรก จี ดี พี ไตรมาส สาม ของจีนออกมาตรงคาด โตที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์แต่ตัวเลขการลงทุนภายในประเทศยังหดตัว ถือว่ายังมีจุดเปราะบางให้ต้องจับตา
ส่วนญี่ปุ่นก็ร้อนแรงไม่แพ้กันครับ ดัชนีนิกเกอิทำสถิติสูงสุดใหม่ หลังพรรค แอล ดี พี จับมือกับพรรคอิชินะ ตั้งรัฐบาลผสมสำเร็จ ปูทางให้ซานาเอะ ทาคาอิจิ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น ตลาดคาดหวังว่ารัฐบาลใหม่นี้จะออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ ทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารและเทคโนโลยีพุ่งแรง
คำถามที่ทุกคนอยากรู้ตอนนี้คือ เฟดจะลดดอกเบี้ยไหม ถ้าลดจริง หุ้นเทคกับหุ้นเติบโตจะได้ไปต่อหรือเปล่า ข้อมูลจาก ซี เอ็ม อี Fed Watch ชี้ว่ามีโอกาสสูงมากที่เฟดจะลดดอกเบี้ยอีก ยี่สิบห้า จุดเบสิสในปลายเดือนนี้ นักลงทุนเลยต้องวางแผนพอร์ตให้ทันเกมครับ
กลับมาดูจีนกันต่อ ตัวเลขเศรษฐกิจรายหมวดออกมาคละกันไปครับ ภาคอุตสาหกรรมยังขยายตัวดี แต่ยอดค้าปลีกเริ่มชะลอ การลงทุนช่วง เก้า เดือนแรกของปีลดลงเล็กน้อย สะท้อนว่าอสังหาริมทรัพย์ยังถ่วงอยู่ กลยุทธ์ตอนนี้คือ เลือกลงทุนรายประเทศ รายธีม มากกว่าซื้อกว้างทั้งตลาดครับ
ฝั่งญี่ปุ่น ถ้ารัฐบาลใหม่เดินหน้าโครงการโครงสร้างพื้นฐานและดิจิทัลเต็มตัว และธนาคารกลางยังคงนโยบายผ่อนคลาย หุ้นธนาคาร โบรกเกอร์ และอุตสาหกรรม ก็น่าจะได้อานิสงส์ต่อ ดัชนีที่ทำ new high รอบนี้ ถือว่าเป็นสัญญาณโมเมนตัมที่ดีเลยครับ
ข้ามมาฝั่งอเมริกา ข่าวเทคโนโลยีก็ร้อนแรงไม่แพ้กันครับ ศาลรัฐบาลกลางมีคำสั่งให้คดีที่อีลอน มัสก์ฟ้อง Apple และ OpenAI ยังอยู่ในศาลเมืองฟอร์ตเวิร์ธรัฐเท็กซัส เรื่องนี้สะท้อนการแข่งขันของ Big Tech ที่ดุเดือดขึ้นทุกวัน และยังมีผลต่อภาพรวมของอุตสาหกรรม AI ด้วยครับ
พูดถึง AI แล้วหุ้น Nvidia ยังเป็นดาวเด่นของตลาด หลังจากงบไตรมาสก่อนมีการซื้อหุ้นคืนขนาดใหญ่ ตอนนี้นักลงทุนกำลังรออัปเดตงบใหม่ เพราะกระแส Data Center และโมเดล AI ยังแรงต่อเนื่อง ใครถือกลุ่มเทคอยู่อย่าเพิ่งขายหมู แต่ควรรับเมื่อย่อมากกว่าตามซื้อครับ
ภาพรวมตอนนี้ถือว่าค่อนข้างบวก ตลาดเอเชียได้แรงหนุนจากญี่ปุ่น ส่วนจีนแม้จะโตแต่ยังเปราะ ฝั่งสหรัฐเองมีแนวโน้มว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอีกครั้ง ถ้าเป็นจริงต้นทุนเงินทุนจะถูกลง ตลาดชอบแน่นอน แต่ต้องไม่ลืมว่ากำไรบริษัทต้องโตตาม ไม่งั้นมูลค่าหุ้นก็จะตึงได้เหมือนกัน
กลยุทธ์พอร์ตวันนี้ผมมองไว้ สาม ข้อครับ ข้อ หนึ่ง ญี่ปุ่นน่าจะไปต่อ แต่ควรตั้งจุดตัดขาดทุนไว้เผื่อแรงขายทำกำไร ข้อ สอง จีน เน้นหุ้นงบดี และกลุ่มส่งออกที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อน ข้อ สาม หุ้นเทคสหรัฐ จับตากลุ่มห่วงโซ่อุปทาน AI ตั้งจุดเข้าซื้อไว้ที่แนวรับสำคัญ เช่นเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย วัน
อีกตัวที่น่าดูคือ Ambarella บริษัทชิป vision ที่ทำด้านกล้องและ AI ยานอวัยวะ ช่วงหลังราคาหุ้นปรับตัวดีมาก ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยจริง หุ้นกลุ่มเทคแนวเติบโตแบบนี้อาจได้แรงหนุนอีกรอบ
สัปดาห์นี้อย่าลืมดูปฏิทินเศรษฐกิจ มีทั้งถ้อยแคลงจากเฟด ดัชนีเงินเฟ้อ ยอดขายบ้าน และ พี เอ็ม ไอ ภาคบริการ ตัวเลขเหล่านี้จะช่วยบอกแนวโน้มการตัดสินใจของเฟดปลายเดือนนี้ครับ
สรุปง่ายๆครับ เฟดมีแนวโน้มลดดอกเบี้ย หุ้น AI อย่าง Nvidia ยังเป็นธีมหลัก ตลาดแรงงานสหรัฐยังแข็งแรงพอที่ให้ Soft Landing เกิดขึ้นได้ ทั้งหมดนี้ทำให้บรรยากาศการลงทุนกลับมาคึกคักอีกครั้ง
แต่ก็อย่าลืมเช็คความเสี่ยงด้วยนะครับ ทั้งเรื่องนโยบายจีน การเมืองญี่ปุ่น ค่าเงิน และราคาน้ำมัน ยังมีผลต่อกระแสเงินทุนในตลาดอยู่เสมอ กลยุทธ์ปลอดภัยคือจัดพอร์ตแบบยืดหยุ่น ถือ อี ที เอฟ ญี่ปุ่นหรือหุ้นอุตสาหกรรมบางส่วน ผสมกับหุ้นเทคสหรัฐ และเก็บเงินสดไว้รอจังหวะจากข่าวเฟดและเงินเฟ้อรอบหน้า
ภาพรวมวันนี้ถือเป็น rebound เชิงโมเมนตัม แต่ยังต้องติดตามข้อมูลใหม่จากฝั่งสหรัฐ ถ้าเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยจริง ตลาดมีโอกาสไปต่อในระยะกลางครับ
ใครชอบสรุปข่าวแนวนี้ฝากกด Subscribe Like และแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเช้ากับหุ้นนอกมอนิเตอร์ เนื้อหานี้เพื่อการให้ข้อมูลไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนครับ